สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสาม ก็มีเวลา ว่างๆ คุยกันเรื่องสายพันธุ์นกนะครับ หลังจากที่แข่งพัทยานี่ก็มีนกตัวหนึ่งชื่อเจ้ากัปตันแจ็คนะครับ ได้ที่สิบพัทยา ทำเงินรางวัลมาแสนแปดบวกกับอีก เกือบเก้าหมื่นนะครับ แปดหมื่นเก้าหรือแปดหมื่นหกนี่จำไม่ได้นะครับกินมาสองรายการเลย กินรางวัลของพัทยาแล้วก็กินเที่ยงนะครับ ตัวนั้นชื่อกัปตันแจ็คกำลังเพาะลูกอยู่ ครับ วันนี้มานั่งจับดูน้องมันน้องมันแข่งที่กรงดีเคเนี่ย เหนียวหนึบ นะครับ ที่เหนียวหนึบนี่คืออะไรไม่ได้เอาไปต้มแล้วเนื้อเหนียวนะ แข่งถึงแม่สายที่ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ อยู่ทั้งคู่เลย นะครับ เป็นนกที่กล้ามเนื้อดีมากเลยตัวนี้ เหมาะที่เป็นแม่นกได้สบายเลยนะครับน้องกัปตันแจ็คเนี่ย ครับตัวนี้เบอร์ เบอร์เก้าสามเดี๋ยวจะให้ดูเก้าสี่คู่ไข่กันนะครับ กล้ามเนื้อนี่ บอกบอกตรงๆว่าสุดยอด นกอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับที่จะไปเติม ไปเติมนก นกแออตัวผู้ที่ว่า เอ่อกล้ามเนื้อไม่ค่อยจะมีแต่เป็นนกเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้ตัวนี้เอาไปเติม นกเนี่ยไปเติมได้นะครับไปเติมกับนกสปีด ที่มีความเร็วแต่กล้ามเนื้อน้อยบินทางไกลไม่ไม่ อยู่ไม่ทนเลยเอาเอาตัวนี้ไปเสริมได้ เยี่ยม นะครับกล้ามเนื้อออกมาเยี่ยม ก็เก็บทำแม่พันธุ์นะครับ แม้ว่าจะไม่มีผลงานแต่ก็ต้องเก็บ ครับที่นี่เป็นคนรักนก นกทุกตัวเกิดที่นี่เอ่อมันก็ มีศักดิ์ศรีทุกตัว นะครับ เก่งหรือไม่เก่งก็ต้องเก็บเอาไว้เลี้ยงกันจนตายนะครับ ครับตัวนี้คือเจ้าเก้าสาม เดี๋ยวเจ้าลงไปทำแม่พันธุ์เก็บไว้ปีหน้า นะครับ กรง DK บางบอนนกถึงไม่ ไม่ ไม่มีใช้มีเพาะไม่ขาดสายเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นคน ที่ว่า ขายนกหรือว่าทำลายนกนะครับ ยังไงต้องเก็บมันไว้ ยิ่งตัวดีๆเนี่ยออกจากกรงนี่ยากนะครับ แข็งแรงกล้ามเนื้อเยอะ สวย ลำตะเกียบชิดเป๊ะ แต่ไม่ยอม ไม่ยอมสร้างผลงาน นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกตัว ครับตัวนี้ก็เจ้าเก้าสี่ ในปีสองพันสิบเก้าทั้งคู่ ไม่แพ้กันเลยตัวนี้นะครับ สวยทั้งคู่ น้องเจ้ากัปตันแจ็ค นะครับ ที่สิบพัทยาสองพันสิบเก้า จับเป็นแม่พันธุ์ทั้งคู่เลยนะครับ ถูกใจลำถูกใจมาก ตะเกียบ ชิดเป๊ะเลย เก็บชิด แข็ง เดี๋ยวปีพัทยาสองพันยี่สิบเอ็ดนี่จะมีลูกมันไปไปบินนะครับ ส่งไปบินพัทยา แน่นอน นกกล้ามเนื้ออย่างนี้ดี ทนแรงกระแทกทน ความโหดการแข่งกระโดด สามจุดจบนี่ก็ต้องเอาเนื้อกล้ามเนื้อแบบนี้แหละครับ ไปสู้เขา ประเภท อกแหลมๆเนี่ยหมดสิทธิ์ มายากนะครับ นี่ครับนี่คือเจ้าเก้าสี่ กล้ามเนื้อมาหือมา แน่นเนื้อแน่น กล้ามเนื้อเต็มนะครับ ครับ ตัวต่อไปคือ เจ้าเดี้ยง ตอนนี้ป้อนลูก ปีกเสียหมดเลยเนี่ยหลังจากแข่งเนี่ยปีกขาวเนี่ย เลี้ยงนกปีกขาวเนี่ยก็มีปัญหาอย่างเงี้ยแหละครับ ปีกเสีย แต่ปีกชุดหลังนี่เอาไอ้น้ำยาซีวันพ่นไว้ก็เลยไล่ทำอะไรไม่ได้ ครับแต่ชุดแรกๆนี่โดน ช่วงแข่งโดน เจ้าเดี้ยง ได้ลูกมาคอกนึง เอาไว้แข่งที่ที่กรงใส่ห่วงเบอร์สามไปตัวหนึ่ง อีกตัวตีนเปล่า เจ้าเดี้ยง แข็งแรงดี ถ้ามีแข่งระยะเจ็ดร้อยโลเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบโลแปดร้อยโลเนี่ย เอาเจ้าเดี้ยงเนี่ยเข้ากับไอ้สองตัวที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ รับรองเหนียวเป็นหนังกระติกเลยนะครับ บินข้ามวันข้ามคืนกันสบาย ครับ ปีหน้าจะจับเข้าคู่กันนะครับ รับรองว่าทรหดพวกนี้ บักอึด ถ้าเป็นนักวิ่งก็ พวกเอธิโอเปีย เคนยาอะไรพวกนั้นแหละนะครับ นี่พวกสามหกแวนลอยปีกก็จะมีแดงๆเหมือนสีสนิมเกาะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับที่ปีก ด้านเนี้ยด้านแถวเนี้ย นะครับนี่คือสัญลักษณ์นกของที่กรงเนี่ยส่วนใหญ่ จะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่า สามหกแวนวันลอยจะมีเขาเรียกว่าสีสนิม เหมือนสนิมเกาะแดงๆนะครับ เห็นไหมครับ สายเลือดสามสิบหกครั้งแวนวันลอยที่ DK บางบอนนี่ยังเข้มอยู่ ครับมีนกอื่นมาปนนิดหน่อยเอามาแค่ลอง ได้ผลก็เล่นต่อไม่ได้ผลก็ เอาเลี้ยงไว้อย่างนั้นแหละให้แก่ตายไป นะครับ การทำเหล่านกเนี่ยนกเราต้องมีสายเลือดของเราเป็นสายเลือดบริสุทธิ์ นะครับ เอาคนอื่นมาตีมั่วเป็นเนี่ยสายเลือดค็อกเทลอย่างเงี้ยไม่ไหว มั่วไปหมดนะครับ สั่งนกมาจากนู่นจากนี่มาผสมกันมั่วแล้วก็ ไม่เป็น ไม่เป็นสายพันธุ์ของตัวเอง ครับไม่เป็นเอกลักษณ์ตัวเอง แต่ที่นี่ยังมีสามสิบหกแวนลอยอยู่ในตัวเข้ม ทุกตัวมีหมดนะครับ เจ้าเดี้ยงนี่ไม่ธรรมดานะ เป็นพ่อพันธุ์ อย่างดีเลยเพราะมันแข็งแข็งแรง ตะเกียบชิดเป๊ะ อ้าวเดี้ยง มีอะไรจะคุย คุณพ่อมือใหม่ เจ้าเดี้ยง พ่อมันพ่อมันที่เจ็ดแม่สาย แม่มันที่เก้าที่เก้าเชียงรายนะครับนกตัวนี้ ตัวมันนี่กำลังจะแบ่งแบ่งหัวมาสองเที่ยวแล้ว พอเที่ยวแม่สายดันซ้อไปบินเสื้อซ่าไปชนมาก็เลยไม่ได้แข่งเก็บทำพันธุ์ซะเลยนะครับ เจ้าเดี้ยง โอเคนะครับ